เฮ้ย เฮ้ยเจตนาเลย
ก้อง ก้อง หมายเลขสิบห้า Yellow กัน ใช่ป่ะสิบห้าป่ะจ๊ะ
มองอยู่นะ
สิบห้า ได้ผมจำเขาได้สิบห้า
เยี่ยม
ไอ้เฮียแม่งไม่ต้องขยับเลย บอลไปห้ามันดิ่งเลย อยู่ไม่เคยออกแดดอ่ะ อยากให้เจอราชบุรีเออราชบุรีจัง ไปยิงเยอะๆนะให้เดินเปลี่ยนทางโน้นตรงนี้
มันก็เอาลงไปไว้ใกล้เลย
เฮ้ยจับเนี่ย
เต็งแชมป์มาบอกเลย
เฮ้ยตัวหลังไงเสือ
เป็นกูกูไม่ทำอะไรกูฝากเบอร์เก้าอย่างเดียว
เออพวกนี้เลยหกสิบได้ไงวะ เฮ้ย ไปไกล